เอาละครับ ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Hi-Nu Gundam นะครับ SSR รอบนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า เอ้ย ทรงพลังแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับสาย Defense ทีเดียวนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs G Generation Eternal นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับรีวิวของ SSR ที่เป็น Def Unit อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่า โอ้โห ใช้ชิ้นส่วนเยอะมากทุกคน <laughs> นั่นคือ Hi-Nu Gundam นะครับ ก็จริงๆของซีรีส์ที่เป็น ตัวที่เป็น Def Unit นะครับผมของทางฝั่ง Char Counter Attack เนี่ยเราก็มีรีวิวตัวที่เป็น ตัวที่เป็น New Gundam นะครับที่เป็นสายโจมตีนะที่ตัวนั้นทำง่ายกว่า แล้วก็ทำการปลดล็อกเลเวล100 ไปแล้วด้วยนะครับ เอาละก่อนที่เราจะเข้าสู่รีวิวเต็มๆกันครับ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับร้าน Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ร้านสามารถเติมได้แบบปลอดภัยไร้ refund นะครับสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับก็ นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับก็อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับตู้ Hi-Nu Gundam กับยานลาไคลัมที่เป็น Limited นะครับก็สามารถที่จะเติมกับร้านกันได้ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการ link ID นะครับและประสบการณ์เติมกับร้านไว้ด้านล่างเลยนะครับเอาล่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวของเจ้าตัวนี้กันนะครับสำหรับ Hi-Nu Gundam นะก็แน่นอนเลย Hi-Nu Gundam นะตัวนี้เป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะทำได้ ลำบากระดับหนึ่งต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าทำเป็นตัวหนึ่งที่ทำในรอบนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือจากกิจกรรมต่างๆนะก็แนะนำให้ทำไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจนะ ถ้าเรามาดูในสายการบิวของตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่บิวยากพอสมควรเลยนะ ต้องใช้Regus Custom นะครับกันดั้มตัวที่เป็น New Gundam Fin Funnel นะครับ แล้วก็ตัวกิลเน่ Judge Doga ใช่ไหมนะครับผม ตัว Judge Doga เนี่ยก็จะคือ drop ได้จากด่าน Hard 2เนาะแล้วก็ทีเนี้ยตัวที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องเอา part ที่ใกล้ที่สุดนะอย่างเช่น ตัวที่เป็น Mass Production Hi New Gundam อันเนี้ยเราจะต้องเอาตัวนี้มาทำนะครับ ตัวนี้ drop ได้ Hard 1นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ Regus นี่ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับ <laughs> Regus เนี่ยค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะก็ส่วนใหญ่จะเนี่ยแล้วมันใช้เหรียญตาทำค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าทำตัว Hi New Gundam ไอ้ทำตัว New Gundam ปกติให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนจะทำง่ายกว่า แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีกว่าในช่วงแรกๆนะแล้วก็อันนี้คือทำต่อมาได้นะครับ เห็นไหมใช้ชิ้นส่วนเยอะมาก ใช้เหรียญตาเยอะด้วยนะครับ ตัวเหรียญตานะก็จะ drop จากด่านนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนนี่ก็อันนี้เป็นด่านนะ อยู่ใน Char Counter Attack นะครับ ตัว Char Counter Attack นี่นะนี่แล้วก็นี่นะครับฉากนี้เลย เนี่ยเราก็จะแบบเห็นเหรียญตาอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ยก็ นี่แหละ เป็นด่านที่เอาไว้สะสมเหรียญตาของ Hi New Gundam นะครับเป็นสาย Defense นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานตัวข้อมูลพื้นฐานของเจ้าตัวนี้กันนะ ตัวนี้ก็เป็นสาย Defense ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ใน Master League ที่กำลังจะเข้ามาได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยคือตัวนี้ ตัว tag ก่อนก็แล้วกันนะครับเป็น SSR ที่มี tag ค่อนข้างเยอะถึง 7 tag เลยนะครับอันนึงแน่นอนเลยสำหรับใช้ใน Master League นะครับซีซั่นต่อไป Protagonist นะครับอันนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ Protagonist ก็ใช้กับตัวเอกได้ทุกตัวเลยที่หุ่นนักบินที่เป็นตัวเอกนะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงเป็น tag น่าสนใจนะนักบินสมาพันธ์ EFSFUC อันนี้ก็จะใช้กับตัวที่เป็นตัวป้องกัน หรือตัวที่มี tag ของสมาพันธ์ได้หลายตัวนะครับ อย่างเช่นโจนานะครับหรือแม้แต่ EO นะครับ EO Flaming ตัวล่าสุดเลยนะก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้กับสายป้องกันได้นะครับ มี tag ที่เป็น Psycho Mill นะครับกับ New Time Machine นะ อันนี้ก็จะใช้กับเจ้ายาน New Time Machine ก็ใช้กับยานลาไคลัมมาล่าสุดได้ด้วยนะครับ Psycho Mill ก็จะใช้กับยานแม่ตอนที่เป็นในเรื่องของเซตากันดั้มได้ด้วยนะครับหุ่นตัวนี้มีโล่ Defense ด้วยนะครับ อยู่ในซีรีส์ของ Gundam Char Counter Attack นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ stat กัน ตัวนี้เป็นหุ่น Defense ที่ stat ค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่ แต่ว่าจะมีความ ตัวในตัวความสามารถพิเศษของมันนะตัว ability อ่ะจะมีความช่วยเหลือชีวิตมันในการป้องกันอาวุธระยะไกลได้ และตัวนี้ก็จะมีท่าไม้ตายในการลดท่า special ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะสำหรับตัว ability นะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่านะ HP ค่อนข้างต่ำนะครับ defense กลางๆนะครับ ไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าส่วนที่ทำให้มันเนี่ยได้รับการ mod ขึ้นมาดีขึ้นนะนั่นก็คือเนี่ยครับอันที่2เนี่ย Fin Funnel Barrier นะ Fin Funnel Barrier เนี่ยใน Nu Gundam ใน New Gundam ปกติก็จะมีอันนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มี Psycho Frame ด้วย เพิ่ม accuracy กับ evasion ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นสายป้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธของเจ้าตัวนี้กัน อาวุธของตัวนี้มีความน่าสนใจอยู่ 2 ท่านะ ก็คือท่านี้นะครับ เป็นท่าที่เอาไว้ลดการโจมตีของ Special Weapon 25%นะครับ แต่ตัวนี้ยิงได้ 4 ช่องเท่านั้นนะ ซึ่งแบบไอ้เจ้าพวกตัวหุ่นที่แบบใช้พวก Funnel หรือว่าใช้พวกอาวุธที่เป็น Special เนี่ยนะครับ อันเนี้ย สามารถเอาไปลดการโจมตีได้ ก็ทำให้พวกที่เป็น unit ที่เป็น UR หลายๆตัวเนี่ยเป็นหมันได้เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือท่ายิง map ที่ลด mobility ได้ 25%อันนี้ถือว่าลดได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นท่ายิงหมู่ด้วยนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเอาไปใช้ใน Special League ไม่ใช่ Special League ในเจ้าตัว Master League ในรอบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่คือความสามารถโดยรวมนะครับของตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะลองมา test การใช้งานกันดูนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าขับกับนักบินได้ 2 แบบนะครับ เป็นสาย support กับสาย Attack ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนักบินกันก่อนละกันว่าอย่างเช่นตัวนักบินเนี่ยที่เราก็จะเห็นได้รับความนิยมในการใช้งานนะ ถ้าเป็นตามสายก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น EO Flaming อะไรอย่างนี้นะหรือว่าตัวที่เป็น เจ้าตัวนี้นะครับโจนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าความสามารถในการป้องกันพื้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Hi-Nu Gundam นะครับ อันนี้เป็น Hi-Nu Gundam ไม่ใช่เนาะยังไม่ใช่ HWS ใช่ไหม HWS น่าเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองให้เจ้าตัวเนี้ยลองให้แบบลองดูความสามารถในการบล็อกแบบพื้นฐานดูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็หลบออกมานะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบไอ้โดนเจ้าควีนมันท่าเนี่ยฟันแล้วเป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เลยนะครับ แล้วอันนี้เราใช้ตัวที่เป็น Frost Guard เลยนะครับ แล้วก็มาหลบตรงนี้นะ 1 2 3 4อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า damage ที่โดนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้คือแบบว่าเป็นในมุมของตัวป้องกันแบบเนื้อๆเลยนะครับ เห็นไหม damage เยอะวัน40,000นะ อันนี้เป็นการป้องกันแบบที่เป็นโดน Beam Saber เฉยๆด้วยนะครับ Beam Saber เนี่ยจะไม่โดนเจ้าตัวที่เป็น funnel block ด้วยนะครับ ก็คือจะไม่สามารถลด damage ได้เพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบ melee นะ นี่คือขนาดแบบปกตินะ40,000นะครับ อีกทีนึงนะปึ๊กเห็นไหมฮะกันได้2ทีแบบชิวๆเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็แบบว่าพอรอดได้อยู่นะ เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในมุมที่แบบว่าเอ้ยเป็นตัวจู่โจมอะไรแบบนี้เราไปหาด่านที่มี unit เยอะๆกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวออกนะฮะนี่ give up ไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูในด่านที่เป็นตามเนื้อเรื่องนะEternal Road ระดับ Hard อย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เอามาเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองเอา พี่อามูโรขับเลยไหม เราเดี๋ยวเราลองเอาพี่อามูโรขับดูเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะว่าแบบพลังมันจะเยอะมากขนาดไหนกันนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้พี่อามูโรขับเนี่ย อามูโรเรามันก็ชอบไปอยู่กับตัวนี้ซะด้วย <laughs> กับ New Gundam ของเขาเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะต้องแบบลองกับยานลาไคลัมที่เป็นยาน limited ด้วยนะถึงจะได้เห็นพลังสูงสุดใช่ไหม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลอง test กัน อันนี้ลาไคลัมผมอัพเป็น1ดาวก็ยังไม่ได้แบบเยอะมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับในตัว Eternal Road ระดับ Hard กันเลยนะครับว่าเอ้ยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยพี่อามูโรบินฉวัดเฉวียนไปคนเดียวตามสไตล์เลย <laughs> ทำ damage ได้เท่าไหร่ทำอะไรได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราอัดตัวที่เป็นไวเกอร์ให้เต็มแล้วก็ลองลุยกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมของ New Gundam ปกตินะฮะ อันนี้เป็น New Gundam EX นะเอา Hi New Gundam ปกติสิฟรุตเข้าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยทำการเพิ่มกำลังใจแบบเต็ม max นะฮะพี่อามูโรจะได้มีกำลังใจนะ จริงๆเนี่ย ability เสริมของอามูโรต้องเป็น Hi New Gundam EX ด้วยนะ ถึงจะแบบว่าเพิ่มช่องยิงได้นะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ เนี่ยต้องเป็น Hi New Gundam EX เท่านั้นถึงจะเพิ่มช่องยิงได้นะ เอาล่ะมาไหนลองทำ damage สิยิงได้ดีแค่ไหน เอ้ยตายเลยแฮะ ถึงตายนะครับวันนี้ มา เพิ่มเป็น Hi New Gundam แบบ SSR เท่านั้นก็พอแล้ว นี่ Psycho Frame ยิงอัดเข้าไปโพละพละพลัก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 74,000ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ก็ทำ damage ได้ด้วยทำ damage ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองมายิงอันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะปุ๊บนะ เป็นไงล่ะ Hi New Gundam Mass Production อย่างนั้นเหรอ แล้วก็เราก็ยังมีท่า map อีกด้วยนะฮะถามว่า Energy ที่ใช้ใช้เยอะไหมก็ เฮ้ย นี่ตายเลยแฮะ <laughs> ตายเลยเหมือนกันก็ถือว่ามีความคล่องตัวระดับหนึ่งแต่ว่าก็ map ก็ไม่ได้แรงมากอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในมุมที่แบบว่าเป็นตัวแบบโดน damage กระทืบกระทุ้งดูนะ อันนี้ก็เป็นดาบนะครับนะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับนะสวนไปด้วยท่าหนึ่งนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับเป็นตัวแบบใช้ได้เลยนะครับทำ damage ได้เป็นสาย defense ได้นะครับ ถ้าอัพเต็ม เลเวล100 น่าจะแรงมากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะฮะ อันนี้คือน่าจะโดนอะไรนะ น่าจะโดน Fin Funnel ใช่ไหม ต่างคนต่างใช้ Fin Funnel ใส่กันนะ หลบได้ด้วยนะ หลบได้อีกต่างหาก แต่ Fin Funnel จะเป็นการโจมตีแบบ special นะ แต่ Energy สำหรับ level 90 Energy หมดเร็วพอสมควรนะครับ เป็นตัวที่ใช้ Energy เยอะนะ เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ นี่ส่วนนี้ก็ New Gundam ปกตินะฮะ เอามา โชว์ฟอร์ม เอามาโชว์ฟอร์มแลกกันนะฮะ เนี่ย ก็แรงอยู่นะ เห็นไหมนี่แบบโอ้โห เอาตัวขนาดเอาตัว defense มาสู้นะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็แรงนะ ชื่ออะไรเกียร่าโดก้าป่ะใช่ไหม นี่ปึ๊บ ซาซาบิก็ใช้ดีนะซาซาบิใช้ดี assist ได้นะครับ ตัวเสริมพลัง ทรงคุณภาพแน่ตึ๊บ ด่านนี้ต้องดึงไอ้เจ้าตัว Alpha a s i l ให้มันออกมาจากตัว Nightingale นะฮะ ก็ถือว่าดีนะ ตัวนี้ก็อัด 3 ดาวเต็มได้ แล้วก็คิดว่าปลดล็อกเลเวล100 ก็น่าจะโอเคด้วย แต่ผมคิดว่าส่วนตัวผมว่าไปปลดเจ้าตัว New Gundam ก่อนปลด Hi-Nu ดีกว่า เพราะว่า Hi-Nu มันเป็นสาย defense เนาะ ถามว่าแบบ damage มันจะ เข้มข้นมากแค่ไหนตัวที่เป็น New Gundam ที่เป็นสายโจมตีอะ damage มันเข้มกว่าด้วยนะครับ แต่ตัวนี้คือผมว่ามันมีประโยชน์กับพวก Special League อะพอได้อยู่ ก็เอาไปใส่ทีม คือมันสามารถได้โบนัสจาก tag Protagonist อยู่แล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่กับทีมนะครับที่ มีความสามารถในการ ตรงกับ tag ของยานแม่อะไรแบบนี้นะครับ แบบทับแอสเนลก็ได้ใช่ไหม แบบตัวที่เป็น New Time Machine ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไซโคมิลก็ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็นสาย defense ที่ดี แล้วก็แบบใช้กับนักบินได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ เพื่อนๆล่ะทำ Hi-Nu Gundam ปลดล็อกเลเวล100 ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่าสำหรับตัวนี้เพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง 2Noobs ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เราจะมีการใส่กันพลาเอาไว้ข้างใต้ด้วยเผื่อเพื่อนๆเป็นแฟนกันพลาของตัวนี้ก็สามารถเอาไปซื้อไปต่อกันได้นะครับ เรามีระบบเชื่อมกับ Shopee แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย